สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เร็วๆนี้นะ เร็วๆเลย เร็วๆนี้เลยนะคะ เขาอ่ะจะติดต่อกลับมา ถ้าใครที่ ทะเลาะกัน งอนกัน หรือมีประเด็นกันอยู่ เขาจะมาง้อคุณ เขาจะมาง้อมาขอคืนดีคุณ ในเร็วๆวันนี้ด้วย มาด้วยความมั่นอกมั่นใจ มาด้วยความแบบ มุ่งมั่นว่า ว่า เอาอยู่อะ มุ่งมั่นว่า จะต้องทำให้คุณใจอ่อนจนได้ ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหน แต่ว่า ตั้งใจมาแบบแน่วแน่เลย เร็วๆนี้ บางคนเนี่ย พูดได้เลยว่าไม่เกินเดือน ไม่เกินเดือนเมษา ไม่เกินเดือนสี่ อืม เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนะ คือถ้าไม่เกินเดือนสี่ คือวันนี้วันที่ วันที่สามสิบ มันก็วันสุดท้ายแล้วเนาะ คือบางคนน่ะ อาจจะติดต่อมาภายในเร็วๆนี้ เร็วๆนี้เลย คืออาจจะภายในวันนี้ ก็ได้ อืม อ่ะ แต่ว่าถ้านานหน่อยอะ นานหน่อย เอาจริงๆก็ ไม่เกินสี่เดือนอะ ไม่เกินสี่เดือน แต่เรา เรารู้สึกว่ามันไม่นานขนาดนั้นอะ สี่สัปดาห์ได้ไหม ได้อยู่นะ ไหน อืม มันเป็นอะไรที่ปุ๊บปั๊บฉับพลันอะ อยู่ดีๆ คือตอนแรกอะ เขาก็จะแบบ กำลังคิด กำลังคิด กำลังไต่ตอง แต่อยู่ดีๆ มันจะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจเขา ทำให้เกิดความมั่นอกมั่นใจ เกิดความกล้า เกิดความรู้สึกว่า ไม่รอแล้ว ไม่คิดอะไรอีกแล้ว ต้องลุยอย่างเดียวแล้ว คือ หรือไม่ก็ได้คำตอบแล้ว คิดออกแล้ว อะไรแบบเนี้ย ยังไงก็ มั่นใจว่า ยังไม่อยากยังไม่อยากจบยังไม่อยากเลิกมั่นใจว่ารู้สึก ดีรู้สึกผูกพันแล้วบางคนเนี่ยบางคนบอกเลยว่าเขาจะ ขอคุณแต่งงาน Justice เนี่ยมันเป็นเรื่องของการจดทะเบียนอาจจะแบบ จริงๆเรายังไม่เห็นพิธีแต่งงานนะแต่ว่าเราเห็นเรื่องของการจดทะเบียนเรื่องของการอยู่กิน การอยู่กันเป็นครอบครัว อืม อาจจะเป็นในเชิงแบบว่าอ่างั้นเรา มาอยู่กันไหมมาอยู่ด้วยกันไหมมาสร้างครอบครัวด้วยกันคือเรียกว่าตกลงปรงใจที่จะลงเอยกันนะสร้างครอบครัวกันแหละแต่ว่า เรื่องงานแต่งงานเนี่ยอาจจะรอเลิกยามหรือเปล่าหรือว่ารอรอสะดวกรอพร้อมก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อมีการตกลงมาอยู่มาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจดทะเบียนนะ ไม่ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ยจะมาอยู่มาอยู่กินกันแต่ว่า ไม่มีแต่งงแต่งงานไม่จดทะเบียนไม่ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ไม่มีอะไรที่รับรองว่าเออเราเป็นสามีภรรยากันอะไรแบบนั้นอะไม่ใช่ไม่ต้องห่วงนะคะแล้วคุณจะรู้สึกแบบตกใจอะแบบมันปุบปับฉับพลันอันนี้คือ อยู่ๆเขาก็เปิดประเด็นขึ้นมาอยู่ๆกลับมามาขอคืนดีอยู่ๆก็กลับมาแล้วก็บอกว่า อยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวอยากให้คุณเป็นสามีอยากให้คุณเป็นภรรยาอยากให้คุณมาเป็น ครอบครัวเดียวกันกับเขาอะไรแบบเนี้ยอยู่ๆก็จริงจังขึ้นมาแบบจนคุณจนคุณช็อกอะจนคุณตกใจอะแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเมื่อกี้บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นพิธีแต่งงานไม่เห็นงานแต่งงาน มันมีงานเลี้ยงฉลองอาจจะเป็นงานแต่งงานก็ได้หรือไม่บางคนบางคู่อ่ะอาจจะเป็นเรื่องของแบบงานจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆกินเลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในในใจของเขามันอยู่ คือ เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะ เอ่อเหมือนเขาอ่ะคิดแผนหรือว่า วางแผนอะไรในใจมามาเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องแต่งงานสำหรับบางคนบางคู่อ่ะที่เราบอกว่ามีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงานอ่ะ เขา คิดมาแล้ว ว่าโอเคเขาจะขอคุณแต่งงานเขาจะขอคุณแบบ อยู่กินกันสร้างครอบครัวกันเป็นสามีภรรยากัน และมันจะมีงานแต่งงานเพียงแต่ เขายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรืออาจจะรู้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้พูดเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกรายละเอียดทุกอย่างแค่ แค่บอกคร่าวๆก่อนเออ แค่บอกคร่าวๆก่อน อืม และถ้า ถ้าเขาอ่ะเคย มีคนอื่น หรือเลือกคนอื่น ก่อนหน้านี้ถ้าคุณสองคนมีประเด็นกันมีเรื่องของมือที่สามรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะจะเคลียร์เขาจะเอ่อตัดคนอื่นออก ตัดออกให้หมด คือพอแล้วไม่เอาแล้วจะเคลียร์ให้จบ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะไม่ได้บอกเรื่องรายละเอียดอะค่ะว่า มันมีอะไรยังไงบ้างอืมแต่ ตัวเขาอะ ตั้งใจว่าคือถ้าจะกลับมา จะต้องทำให้มันถูกต้อง เนี่ย Justice Ten of Pentacles Tower สามถ้วย คือเรามองว่าเขา มีแผนว่าคือเขาเขาจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบให้สิ้น ตัดช้อยอื่นๆออกไปให้หมดหรือว่าถ้าเขาเคยมีตัวเลือกอื่นถ้าเขาเคยมีคนอื่นหรือเคยไปเลือกคนอื่น เขาจะเคลียร์เคลียร์ให้หมดเลย แล้วจะกลับมาหาคุณ อืมกลับมาหาคุณ หรือถ้าเขาเคยมีความลับมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาต้องไปเคลียร์ไอ้เรื่อง เรื่องลับๆของเขาอะให้มันคลีนก่อนให้มันขาวสะอาดก่อน บางคนคุณอาจจะรู้หรือบางคนคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ โดยเฉพาะคนที่ ถ้าคุณไม่รู้อะโดยเฉพาะถ้าถ้าคุณไม่รู้ว่าเออเขาไปมีใครหรือแอบไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปเคลียร์ ไปเคลียร์หลังบ้านของเขาอะไปเคลียร์ลับหลังคุณ คือเคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วจะไม่ให้คุณรู้เลยคือ ไม่ต้องรู้แหละดีแล้วเพราะว่าเพราะยังไงเขาก็เคลียร์หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมจะไม่มีการมาสารภาพบาปมาบอกอะไรอย่างนี้นะแต่เขาจะพยายามเคลียร์ให้หมดก่อน แต่ถ้ากรณีที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เขาก็จะต้องจัดการเหมือนกันนะคะเขาก็จะเคลียร์เหมือนกันเคลียร์ให้จบเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ต้องห่วงเพราะมันอยู่ในแผนของเขาหมดแล้วเขาคิดเอาไว้แล้ว อืม อืม เนี่ย ตอนที่ตอนที่เขาจะกลับเข้ามาหาคุณอะคือเขาจะเขาจะต้อง มีความมั่นอกมั่นใจ มีความมั่นคง มีความพร้อม เรียกว่าพร้อม พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะเป็นคนดีของคุณ และต้องอยู่ในสถานะโสด โสดแบบโสดจริงๆ โสดแบบ ไม่มีคนอื่นแล้ว โสดแบบพร้อมทุกด้าน ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความโสด ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ ฐานะเงินทองการงาน แต่ว่าทุกอย่าง ทุกอย่าง คือหมายความว่าต้องโสดด้วย ฐานะต้องมีความมั่นคง พอที่เขาจะรู้สึกแบบมั่นอกมั่นใจอะค่ะ เออแล้วก็เรื่องการงงการงานอะไรเงี้ยก็ต้องพร้อมด้วย หรือว่าเรื่องของสภาพจิตใจความคิด ความรู้สึกจิตใจจะต้องมีความมั่นคงมากพอเนี่ย The, The Emperor อะ อืม ถ้าถ้ายังโลเลลังเลอยู่ อันเนี้ยจะยังไม่กลับมา มันเหมือนกับคนที่ ตั้งท่ารอแล้วอะค่ะ ตอนตอนที่เขาจะกลับมาขอคุณ เพราะอย่างที่บอกอะ บางคนคือกลับมาปุ๊บเขาขอคุณแต่งงานเลย นั่นหมายความว่าเขาพร้อมทุกอย่างแล้วนะ เขาเซตทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ในหัวเขาอะค่ะ เซตทุกอย่างเอาไว้แล้ว อืม โอเค ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ Soulmate อืม คุณกับเขาเป็น Soulmate กันเหรอ เป็นเนื้อคู่ New Love รักใหม่กับคนเดิมหรือเปล่า Stay optimistic about your love life อ่ะ พยายาม คิดในแง่ดี อย่าคิดลบ อย่าคิดร้าย อย่าคิดอะไรที่มันไม่ดี หรืออะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งไปจินตนาการทางลบไว้ก่อนนะคะ มองในแง่ดีเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เมื่อกี้จะบอกว่าตอนที่เหลือบตาไปมอง <laughs> ไปมองโทรศัพท์อ่ะ มันเห็นเป็นเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยอ่ะ บ่งบอกว่า อ่า ความเป็นโซเมทมาจริงนะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ